น้องๆ คนไหนที่ฝันอยากเป็นนักวาดภาพประกอบ หรือรักในงานศิลปะ แต่อาจจะมีความสงสัยหรือกังวลว่า สิ่งที่เรารักจะสามารถทำเป็นอาชีพได้ไหม วันนี้เรามีคำตอบให้ครับ กับพี่สาเจ้าของแบรนด์ไซราโนดีไซน์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่สา สาลินี รัตนชยสิทธิ์ เป็นนักวาดภาพประกอบ เจ้าของแบรนด์ Silano Design และเป็น Founder และ เอ็ม ดี ของบริษัท Silano Design จำกัดค่ะ ตัวพี่สาเรียนจากโรงเรียนราชินีนะคะ แล้วก็มาต่อที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการละคร ก็คือเรียนด้านละครเวทีค่ะ หลังจากที่พี่สาเรียนจบจากที่คณะศิลปกรรมนะคะ พี่สาก็ได้มีโอกาสมาทำงานเป็นครีเอทีฟรายการโทรทัศน์นะคะ จากการทำงานเป็นครีเอทีฟเนี่ยทำให้เราได้เจอบุคคลมากมายในหลาย ๆ อาชีพนะคะ ทุก ๆ อาชีพทุก ๆ คนที่เราได้สัมภาษณ์ศิลปินดาราเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าเป็นของตัวเอง ในขณะที่พี่สาทำงานไปเบื่อๆก็นั่งวาดรูปเล่นไป แล้วก็ผลิตของไปเนี่ยพี่สาก็รู้สึกว่าพี่สาอยากจะมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองบ้างนะคะ ถ้าเรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผลงานของตัวเองมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ ในขณะที่พี่สาทำงานโทรทัศน์ไปได้ เจ็ด ปีนะคะ เลยตัดสินใจว่าจะลองออกมา มาทำเป็นอาชีพฟรีแลนซ์ก็คือเป็นนักวาดภาพโดยตรงเลย แล้วก็มาลองลุยดูซิว่าการวาดภาพลายเส้นของพี่สาเนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงตัวเองได้ไหมนะคะ จะถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งของตัวเองได้ไหม แต่ต้องแอบกระซิบว่าก่อนที่จะตัดสินใจออกมาเนี่ยพี่สาได้ทดลองทำงานควบคู่กันไประยะหนึ่งแล้ว เราเริ่มเห็นความเป็นไปได้นะคะ เมื่อลองเห็นความเป็นไปได้ เห็นเป้าหมาย แล้วก็ดูว่าตัวเองน่าจะมีศักยภาพพอค่ะ ถึงได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วก็มาทำอาชีพฟรีแลนซ์ ในขณะที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์อาจจะเป็นโอกาสที่ดีด้วยที่ได้รับการติดต่อจากห้างสรรพสินค้านะคะ ให้พี่สาเนี่ยนำของของแบรนด์ Silano Design อะไปวางขายในห้าง แล้วก็ระหว่างนั้นก็เลยได้ลุยลงมือทำพัฒนาลายเส้นอย่างต่อเนื่องค่ะ จะเห็นว่าทุกอย่างกว่าจะมาเป็นนักวาดภาพวาดเล่นจนมาเป็นออกแบบแบรนด์ของตัวเอง มาเปิดแบรนด์ธุรกิจเพื่อรับผลิตสินค้าเนี่ยมันผ่านการทดลองแล้วก็ศึกษามาในตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีนะคะ ก็คืออยากจะให้น้องๆอ่ะได้ลองตกผลึกตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรชอบอะไร แล้วก็ลองศึกษาในแนวทางนั้นค่ะ เราศึกษาได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังหาความรู้และศึกษาได้ในหลากหลายช่องทาง โดยเฉพาะตอนนี้คือออนไลน์มันกว้างขวางมากแล้วนะคะ น้องๆสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพและการทำงานได้ค่ะ อย่างที่ทราบว่าตัวพี่สาเองไม่ได้เรียนศิลปะโดยตรงซะทีเดียวนะคะ จบจากราชินีมาต่อที่ธรรมศาสตร์มาปุ๊บ แล้วก็มาทำงานเป็นครีเอทีฟเลย วันหนึ่งพอได้นำลายเส้นมาทำเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยพี่สาเห็นความสำคัญของการเรียนเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ การใช้ digital marketing ต่างๆ เมื่อเราได้นำตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม หรือว่าในกลุ่มคนที่มีความรู้หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเราก็ศึกษาเพิ่มเติมค่ะว่าเราจะทำยังไงให้แบรนด์ของเราหรือชื่อแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักนะคะ ได้เรียนเพิ่มไม่ว่าจะเป็นการคิดเรื่องการทำ ไลน์ Official การทำแฟนเพจหรือการขายของว่าเราควรที่จะมีกิมมิคใดๆ เพราะฉะนั้นการเรียนเสริมในด้านธุรกิจของพี่สาเนี่ยค่ะ ก็จะมีคลาสชื่อ ดี เอ็น เอ by เอส พี ยู นะคะ คลาสนี้ก็จะเป็นตัวที่หล่อหลอมให้เราเข้าใจเรื่องธุรกิจมากขึ้น สำหรับน้องๆที่อุ๊ยเราก็อยากจะเป็นนักวาดภาพประกอบเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ชอบวาดรูปเหมือนกัน แล้วลายเส้นของหนูเนี่ยจะไปทำเป็นของขายได้ไหม จะมีธุรกิจไหม หรือคุณพ่อคุณแม่จะยอมรับการวาดรูปของเราไหม พี่สายอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ แค่วาดรูปอย่างเดียว ในขณะที่เราชอบวาดรูปอะเราจำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานการศึกษาด้านอื่นๆควบคู่ไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลขเราก็ต้องเรียนนะ เพราะว่าวันหนึ่งเราต้องมาทำธุรกิจนะคะ หรือแม้แต่ภาษาอังกฤษก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องศึกษา ยิ่งในปัจจุบันเราสามารถสื่อสารได้กับคนทั้งโลก การใช้ภาษาอังกฤษได้ ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยติดต่อกันได้ง่ายมากขึ้น สิ่งสำคัญจริงๆของคนที่จะทำงานศิลปะได้ นอกจากความคิดเพ้อฝันแล้วนะคะ เราต้องมีวินัยด้วย เพราะว่าในขณะที่เราเนี่ยอาจจะวาดรูปวันนี้เบื่อจังเลยขี้เกียจวาด ไม่มี feel ไม่มีอารมณ์นะคะ เราอาจจะปล่อยงานทิ้งไปจนทุกอย่างสเปะสปะ เพราะฉะนั้นในความเป็นคนอิสระ ชอบที่จะจินตนาการ สิ่งสำคัญเราควรที่จะมีวินัยเพื่อเป็นตัวยึดเป้าหมายของเรา แล้วก็ทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้นๆ มันถึงจะไปสู่คำว่าประสบความสำเร็จ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าน้องจะอยู่ในสังคมแบบไหน หรือได้เรียนในสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบไหม อยากจะให้ทุกคนนะคะทำตัวให้พร้อมรับกับทุกโอกาส เพราะว่าเมื่อมีโอกาสเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องพร้อมที่จะลุยแล้วก็ลงมือทำ อย่ากลัวที่จะลงมือ อย่ากลัวที่จะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ามันจะเป็นการเปิดโลกของน้องมากขึ้นค่ะ พี่สาว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะของน้องที่ตอนนี้กำลังค้นหาตัวเอง อาจจะกำลังเครียดว่าอุ๊ยฉันจะเรียนอะไรดี ฉันชอบอย่างหนึ่งแต่ที่บ้านอยากจะให้เรียนอย่างหนึ่ง ถ้าเรียนอย่างนี้แล้วจะได้เงินได้ประสบความสำเร็จในอนาคตไหม ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะพี่สายอยากให้ลองถามคำถามกับตัวเองก่อนว่าเราอะชอบอะไรคุยกับตัวเองเนาะเราชอบอะไรเรามีความสุขกับอะไรและสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสามารถเกื้อกูลทั้งความสุขของตัวเองแล้วก็ดูแลเลี้ยงชีพของเราได้ในอนาคตไหมพี่สาคิดว่าถ้าน้องได้ไปตกผลึกตัวเองแล้วเนี่ยน้องจะให้คำตอบตัวเองได้ดีมากขึ้นว่าเราสามารถ เรียนอย่างหนึ่งและรักอีกอย่างหนึ่งพร้อมๆกันไปได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะคะที่ทุกคนจะเสียใจว่าอุ้ยวันนี้ฉันต้องเรียนอย่างที่ฉันไม่ได้ชอบแต่วันหนึ่งมันอาจจะเกื้อกูลกับสิ่งที่น้องได้ทำเพราะฉะนั้นคือตอนนี้ยังพอมีเวลานะศึกษาตัวเองเยอะๆสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยก็เป็นตัวขัดเกลาเราอย่างหนึ่งนะคะเราลอง ดูเยอะอ่านเยอะคุยกับผู้คนเยอะๆไปในสถานที่แวดล้อมใหม่ๆและคิดกับตัวเองตกผลึกตัวเองออกมาค่ะวันนั้นน้องจะหาตัวเองเจอนะคะหรือแม้แต่วันที่น้องได้ตัดสินใจไปแล้วแล้วอยากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องแปลกและไม่ใช่เรื่องผิดเพราะฉะนั้นตัดสินใจอะไรไปอย่างหนึ่งแล้วเมื่อทำไปแล้วมันไม่ลงตัวนะคะเราก็สามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็ลองทดลองทำสิ่งใหม่ๆได้ชีวิตเหมือนการทดลองนะคะก็สามารถลองทำได้แต่ว่าอย่าลืมที่จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ